น้ำใจจากแนวหลังคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี สู่ทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้า คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีนำโดยพระธรรมวชิรสุนทรเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนำคณะสงฆ์พระสังฆาธิการทุกวัดในจังหวัดลพบุรี ร่วมบริจาคปัจจัยจัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่ภารกิจตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาในบ่ายของวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พระธรรมวชิรสุนทรเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ประธานฝ่ายสงฆ์นำผู้แทนคณะสงฆ์ทุกอำเภอในจังหวัดลพบุรี ท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี มอบหมายให้พระครูประสิทธิ์ศาสนาการ รองเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่ เลขานุการประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี เข้าร่วมพิธีมอบเครื่องอุปโภคบริโภค สิ่งของที่จำเป็น ในการนี้นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ภาคเอกชน นักเรียน โรงเรียนวินิตศึกษา ในพระราชูปถัมภ์ มาร่วมในพิธีจำนวนมาก เพื่อเป็นการส่งขวัญและกำลังใจ นักเรียน โรงเรียนวินิตศึกษา จัดให้มีการแสดงสื่อถึงความรักชาติ รักแผ่นดิน และความภาคภูมิใจที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทย จากนั้นนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นผู้แทนกล่าวขอบคุณทหารกล้าทุกนายทุกหน่วยรบที่ร่วมรบปฏิบัติหน้าที่ภารกิจตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้ขอขอบคุณในความเสียสละความกล้าหาญและความทุ่มเทของกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจพิทักษ์อธิปไตยของชาติบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอันเป็นภารกิจสำคัญยิ่งในการปกป้องประเทศชาติเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยจากคณะสงฆ์และประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีจึงกำหนดกิจกรรมมอบกำลังใจให้ทหารกล้าโดยมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันกับหน่วยทหารสองหน่วยรบโดยมีผู้แทนรับมอบประกอบด้วยพลตรีอดุลจันมารองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรี พันตรีจตุรงค์พวงปัญญาผู้ช่วยนายทหารฝ่ายกิจการพลเรือนผู้แทนผู้บังคับการกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีด้วยความห่วงใยจากคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้นักรบไทยทุกท่านผู้แทนหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและผู้แทนกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์เข้ารับน้ำพระพุทธมนต์และวัตถุมงคลจากพระธรรมวชิรสุนทรเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี
ครับลำดับต่อไปนะครับเป็นผู้แทนจากกรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ครับโดยในวันนี้ครับพันตรีจาตุรงค์พวงปัญญาเป็นผู้แทนครับ
ทั้งนี้เครื่องอุปโภคบริโภคที่มอบให้ในวันนี้โดยมีข้าวสารจำนวน ห้า ตัน มาม่าคัพจำนวน หนึ่งร้อย ลัง ขนมปังปี๊บจำนวน หนึ่งร้อย ปี๊บ ปลากระป๋องจำนวน สามสิบแปด ลัง น้ำปลาทิพรสจำนวน สามสิบ ลัง พริกป่นจำนวน ห้าสิบ ถุง หอมแดง สาม กระสอบ กระเทียม สาม กระสอบ เนสกาแฟ ทรีอินวัน จำนวน ยี่สิบ ลัง แก้ว สิบ ลัง เครื่องดื่มบำรุงกำลังจำนวน ห้าสิบ ลัง โลชั่นทากันยุงจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ซอง สำหรับการดำเนินกิจการดังกล่าว ถือเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างคณะสงฆ์และหน่วยงานด้านความมั่นคง ตลอดจนเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โดยยึดมั่นในหลักเมตตาธรรม และจริวัตรอันงดงามของพระศาสนา และเป็นกำลังใจให้กับเหล่าทหารกล้าของประเทศไทยที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ นอกจากนี้คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรียังขออาราธนาอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย โปรดอภิบาลรักษาให้นักรบทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยและสวัสดิภาพ เพื่อให้เกิดความสงบสุขต่อประเทศชาติบ้านเมือง และในวันนี้เราจะเห็นได้ว่าการที่คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีได้รวมพลังศรัทธาสามัคคีในหมู่สงฆ์เพื่อแสดงออกให้เห็นถึงความสำคัญของคณะสงฆ์ที่เป็นส่วนหนึ่งของสามสถาบันหลักของชาติที่สำคัญ ที่เราได้ยึดมั่นถือมั่นกับคำว่าชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี โดยพระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี นำความเป็นศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจของคนในชาติ ได้นำความเป็นสีขาว คือคำว่าศาสนาให้เด่นชัดบนผืนธงไตรรงค์ เพื่อให้น้องๆเยาวชนคนรุ่นหลัง ได้เห็นถึงความสำคัญของคำว่า ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ที่เราคนไทยทุกคนต้องรักษาสามสถาบันหลักนี้ไว้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย
พื้นแผ่นดินนี้ อาจมีใครรุกล้ำ บุกข้ามเขตแดนที่ห่วงแหนกว่าชีวิต เราทหารไทย มีเกียรติมีศักดิ์ศรี สละชีวิตนี้ เพื่อแผ่นดินไทย ไม่ยอมให้ใครย่ำยี ยอมตายเพื่อประเทศไทย ปกป้องอธิปไตยไว้ให้ลูกหลาน โอ้ เราคือทหารไทย ทหารพระราชา เราคือผู้กล้า ทั้งตัวและหัวใจ ชาติศาสตร์กษัตริย์ดำรงคงไว้แม้ตัวตาย พี่น้องไทย ต้องเป็นสุข ไม่ยอมให้ใครย่ำยี ยอมตายเพื่อประเทศไทย ปกป้องอธิปไตยไว้ให้ลูกหลาน โอ้ เราคือทหารไทย ทหารพระราชา เราคือผู้กล้า ทั้งตัวและหัวใจ ชาติศาสตร์กษัตริย์ดำรงคงไว้แม้ตัวตาย พี่น้องไทย ต้องเป็นสุข เราคือทหารไทย ทหารพระราชา เราคือผู้กล้า ทั้งตัวและหัวใจ ชาติศาสตร์กษัตริย์ดำรงคงไว้แม้ตัวตาย พี่น้องไทย ต้องเป็นสุข เราคือทหารไทย ทหารพระราชา เราคือผู้กล้า ทั้งตัวและหัวใจ ชาติศาสตร์กษัตริย์ดำรงคงไว้แม้ตัวตาย พี่น้องไทย ต้องเป็นสุข เรายอมตาย เพื่อประชาชน ไทยเป็นสุข